สุนารี ราชสีมา น้ำตาคลอรับทรัพย์ก้อนโตหลังทุ่มซื้อลอตเตอรี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ใบ ต้องบอกว่างวดนี้ทุ่มทุนหนักแต่ได้คืนเกินคุ้ม สำหรับสุนารี ราชสีมาที่ซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ ไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ใบ เพราะฝันดีฝันว่าช้างมาขี้ใส่บ้าน ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรจึงได้แต่เลือกซื้อเลขไปแบบไม่ได้ตั้งใจหมดเงินไปแสนกว่าบาท แต่ครั้งนี้ สุนารี ราชสีมา เธอมากับดวงจริงๆ เพราะหลังจากรู้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ลูกทุ่งสาวถึงกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปพร้อมเผยว่าเธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สามจำนวนกว่า ห้าใบรับทรัพย์ไปแบบหนักๆกว่า สี่แสน บาท ซึ่งงานนี้เพื่อนซี้อย่างไฮอาภาพรและเอชัยยา ต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีด้วยในคลิปนี้นอกจากนี้พี่สุนารีคนดวงดียังได้เขียนแคปชั่นบอกไว้ว่าขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่เมตตาสุนนะจ้ารางวัลที่ สามทั้งหมดห้าใบจ้า